กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพกับผม เชิดชัยตันติศิรินทร์สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมขออภิปรายสนับสนุนร่างพรบยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะคสช.และคำสั่งหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยพศท่านประธานที่เคารพครับ มีร่างมาเสนอทั้งหมดห้าร่างนะครับมีให้ยกเลิกตั้งแต่หนึ่งคำสั่งสามคำสั่งของฝ่ายค้านสิบเจ็ด คำสั่งของคณะรัฐมนตรียี่สิบสามคำสั่งและท่านอนุทินอีกเจ็ดสิบเอ็ดคำสั่งครับซึ่งผมเห็นด้วยทั้งหมดนะครับ ท่านประธานครับปฏิวัติเป็นการใช้กำลังเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยฉับพลันและใช้กำลังยึดอำนาจโดยเปลี่ยนแปลงรัฐบาลพวกนี้มีความผิดตามกฎหมายอาญาหนึ่งหนึ่งสามนะครับ ถ้าไม่สำเร็จเรียกว่าเป็นกบฏนะครับโทษประหารชีวิต ท่านประธานครับ พวกเรา ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือกระทั่งนักสู้ที่ สู้เพื่อประชาธิปไตยมาตลอดเนี่ยเราสู้โดยสันติวิธีครับ วันที่ที่ปฏิวัติเนี่ยผมก็ถูกไปคุมที่สองค่ายทหารนะครับ แล้วก็ยังไม่พออีกครับ รัฐมีการรณรงค์ต่อต้านรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถูกข้อหาอีกครับขึ้นศาลทหารแต่ไม่เป็นไรครับ เราสู้ต่อไปนะครับเพราะเรา ใจสู้นะครับท่านประธานครับรัฐประหารยึดอำนาจเสร็จก็ใช้คำสั่งหัวหน้าคสช.แล้วเนื่องจากเขาเป็นคณะก็ใช้คำสั่งของคณะคสช.หลังจากนั้นก็จะมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็ใช้รัฐธรรมนูญนั้นมาสืบทอดอำนาจมีมสี่สิบสี่สืบทอดอำนาจ ท่านประธานครับ มีคำสั่งทั้งประเทศอย่างน้อยห้าร้อยห้าสิบหกฉบับ มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดชุด มีคำสั่งให้หน่วยงานปฏิบัติตามซึ่งท่านนายกเศรษฐาได้สั่งการว่าให้ยกเลิกได้ถ้าไม่จำเป็น ท่านประธานครับคำสั่งคสช.ออกง่ายแต่เลิกยากอาจจะถูกใจบางคนที่ว่าทำไม่ง่ายแต่ท่านประธานครับพวกนี้แก้ยากมากดังที่มาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้าในบทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญเขียนว่าคำสั่งเหล่านี้นะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับทางนิติบัญญัติ กับทางกฎหมายนี่ต้องออกเป็นพรบยกเว้นคำสั่ง ทั่วๆไปนะครับ ลักษณะที่คสช.เขาทำนะครับก็อาจจะเป็นแก้ไขพรบเพิ่มเติม อันที่สองมีลักษณะกำจัดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนเช่นสิทธิในการชุมนุม การแสดงออกการเดินทางเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำนะครับ แล้วยังไม่พอครับลักษณะที่สามก็คือมีกำหนดโทษอาญาเพิ่มขึ้น เช่นม หนึ่งหนึ่งสองก็มีเพิ่มโทษจำคุก อันที่สี่นะครับมีบางสถานการณ์เป็นกฎหมายแต่ไม่ได้แก้ไขเป็นกฎหมายอ้างว่าเป็นมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้มีปัญหาตลอดมานะครับท่านประธานครับ เขาได้ทำลายประชาธิปไตยไม่ได้สนใจว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทั่วๆไปจะได้รับเสียงข้างมากแค่ไหน ท่านประธานครับ มันเกิดวงจรอุบาทที่พวกเราต้องก้าวข้ามโดยอย่างสันตินี่นะครับ ก็คือพอรัฐประหารเสร็จก็ร่างรัฐธรรมนูญเลือกตั้งแล้วก็มีสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เลือกรัฐบาลแล้วก็มีวิกฤตอีกจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยนะครับเพราะฉะนั้น การสืบทอดอำนาจนี่ของ รัฐประหารเนี่ยนะครับก็มีพยายามจะทำเป็นสถาบันขึ้นมาทำให้ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วโดยเฉพาะประเทศที่เจริญนะครับเขาไม่สนับสนุนการรัฐประหารเขาไม่คบค้าสมาคม โดยเด็ดขาดดังเช่นเราจะเห็นว่าเขาบอยคอตและทำให้เสียชื่อของประเทศไทยด้วยครับ บัดนี้นะครับ บ้านเมืองของเราก็เข้ามาสู่ภาวะปกติจึงจำเป็นต้องมีการยกเลิก สนับ คำสั่งดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนได้มีความมั่นใจจริงๆว่าประชาธิปไตยเราจะก้าวไปข้างหน้า ท่านประธานครับ การใช้อำนาจบังคับคนอื่นเพื่อปกครองย่อมไม่ยั่งยืน แล้วผู้เขาก็จะถูก ต่อต้านและก็ สืบอำนาจไม่ได้เพราะฉะนั้น การที่จะยกเลิกคำสั่งและคำและประกาศต่างๆเหล่านี้ผม ยินดีและสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับ